วันนี้บริษัทซัสโก้จำกัดมหาชน พาคุณผู้ชมเดินทางมาที่โรงเรียนวัดอินทราวาสจังหวัดกรุงเทพมหานคร เพื่อมาดูกิจกรรมดีๆ ที่น้องๆได้ทำอย่างการปลูกผัก เลี้ยงปลา เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน ตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ และเรายังมาตามหาเด็กดีเด็กเก่งประจำโรงเรียน เพื่อมอบทุนการศึกษาในโครงการเทวดาตัวน้อย และการมอบทุนในครั้งนี้ก็ยังมีทีมผู้ประกาศข่าวจากช่อง 2 มาร่วมมอบทุนให้กับเทวดาตัวน้อยอีกด้วยค่ะ ซึ่งเทวดาตัวน้อยประจำโรงเรียนวันนี้ก็คือน้องเฟิร์น น้องเฟิร์นเป็นเด็กที่มีผลการเรียนดี และได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าหน้าที่สหกรณ์ของโรงเรียนอีกด้วยค่ะ
หนูขอขอบคุณบริษัทน้ำมันซัสโก้ที่มามอบทุนการศึกษาให้หนู และมอบจักรยานให้กับเพื่อนๆที่โรงเรียน ขอบคุณค่ะ
อุ่นใจที่ซัสโก้